เราก็มาแจ้งข่าวข่าวนะครับ ข่าวดีนะครับ พี่น้อง วันนี้นะครับว่ามันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นนะครับนะ ถือว่าเป็นข่าวข่าวข่าวดีนะครับโอ้ยป้าก็ได้ออกมาพูดทั้งน้ำตาเลยนะครับเนาะ พูดตั้งแต่เมื่อคืนนี้ถึงกับอึ้งเลยนะ เอฟ ซี เข้าไปซื้อนะครับเข้าไปสั่งของนะครับ พี่น้อง ถึงกับอึ้งถึงกับตกใจเลยครับ ถึงกับโทรศัพท์ค้างครับพี่น้องก็ลองคิดดูเอาแค่นั้นนะครับนะ ติงตัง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 เข้ามานะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ สั่งอย่างน้อยหกขวดขึ้นนะครับ ทีนี้เจ้าเดียวพันสามพันขวดนะครับ พี่น้อง <laughs> โอ้ยนะครับ เหลือเชื่อครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออนะครับ เหลือเชื่อเลยป้าถึงกับอึ้งนะครับ ถึงกับน้ำตาซึมนะครับ เมื่อวานนี้เนาะ เออยิ่งได้กำลังจิตกำลังใจกับ F ทรง เอฟ ซี อีกทีนี้โอ้ยิ่งมีแรงผลักดันครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ นี่แหละครับสิ่งที่ผมพูดนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่านะครับสิ่งที่ผมพูดนะ มันก็เป็นกำลังใจเป็นแรงผลักดันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะโอ้ยพูดทั้งน้ำตาเลยเมื่อคืนนี้ สั่งไปสามสิบขวด <laughs> เขาสั่งเจ้าเดียวสามพันขวดเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ สั่งเจ้าเดียวนะสามพันขวดเลย นะ แล้วพี่น้องคิดดูทีนี้ นะครับ ป้าถึงกับตกใจเลยครับ เมื่อเห็นคอมเมนต์นะครับ สั่งเข้ามารัวๆคนเขาเข้าไปซื้อ สามพัน สี่พัน คนทีนี้ อย่างน้อยขั้นต่ำครับหกขวดแล้ว สามพัน คนนะครับ คูณเล่นๆไปเท่าไหร่ครับ คูณหกเข้าไปสิ อ่าคูณหกเข้าไปสิ เป็นเท่าไหร่แล้ว นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เออสามพันคนคูณหกตีต่ำๆนั้นน่ะ คนละสามลังสี่ลังก็มีครับพี่น้อง เออป้าคงได้ไปนอนฝันแล้วตอนคืนนี้ว่ามันเหลือเชื่อมันเกินความคาดหวังเกินความคาดหมาย โอ้ยตายนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ไม่นึกไม่ฝันเลยเมื่อเช้านี้ก็ออกมาพูดอีก พูดทั้งน้ำตาน้ำตาซึมเลยนะครับ เอฟ ซี เข้ามาสนับสนุน นะครับ เออแต่บางคนนะครับ ปลุกจะแตกตายอยู่แล้ว ขับรถไปแต่เช้านะครับ เมื่อเช้านี้เพื่อไปซื้อสินค้า <laughs> ไปซื้อนะครับสิบตัวร้อยสิบตัวพัน <laughs> โอ้ยตายตายตายนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ วันเดียวเกือบสองล้านครับ พี่น้อง เอฟ ซี ขายน้ำปลาร้านะครับ เออ โอ้ยไผบอกขวัญเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> วันเดียวเกือบสองล้านบาทครับพี่น้องขายน้ำปลาร้านั่นน่ะ นะครับ ออเดอร์ก็ยังเข้ารัวๆรัวๆเลยครับตอนนี้ออเดอร์เข้ารัวๆรัวๆเลยเลยนะ เออนะครับนะ แต่ก็แปลกนะ นะครับ เออ แต่ยังมีคนไปสนับสนุนนะ ไปสนับสนุนไปช่วยเหลือบาทนี่โอ้ยนะครับ พี่ดาวสวัสดีครับพี่ดาวนะครับสวัสดีครับนะสวัสดีครับพี่ดาวนะ เออนะ ป้าก็โอ้ยขายน้ำปลาร้าดีมากนะพี่ดาวเอ้ย วันเดียวสามหมื่นสี่หมื่นขวดเลย นะ เออ ตอนนี้โรงงานก็เร่งผลิตไม่ทันแล้วตอนนี้นะ เออสั่งวันนี้ได้ปีหน้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออสั่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เอฟ ซี ก็โอ้ยครับไม่ได้คิดอะไรเลยนะ จะได้ตอนไหนก็เอา เออเห็นไหมล่ะโอนไปโอนไปโอนไปแล้วตอนนี้ตอนนี้ก็ไล่เช็คออเดอร์ออเดอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ แอดมินถึงกับปวดหัวครับเมื่อเมื่อวานนี้นะครับเนาะมันเยอะไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เออไม่รู้จะรับของใครของใครเป็นของใครนะครับพี่น้องโทรศัพท์จนค้างครับพี่น้องคิดดู นะ เออนี่แหละครับนะป้ามาถูกทางแล้ว
เป็น เป็นคนไม่กินปลาร้าแต่สั่งไปแล้วหกขวดจ้าขอบพระคุณมากๆนะคะ
เออ ใช่ เออนี่ไงครับพี่น้อง เอฟ ซี
เดี๋ยวสั่งบ้างมาสั่งอืม
ใช่อันนี้เราก็ยินดีกับเขาไงครับพี่น้องผมว่าป้ามาถูกทางแล้วนะครับมาถูกทางแล้ว นี่แหละครับคนจะรวยเนาะมันช่วยไม่ได้นะหยวกนะ <laughs> เออคนจะรวยช่วยไม่ได้นะ อืมนะครับมันต้องพลิกแพงมันต้อง
โอ้พี่ออมแอม
โอ้เจ้าก็สั่งไปยี่สิบสี่ขวดโอ้ตายนะครับพี่น้อง เอฟซี แต่ละคนแต่ละคน
ปลาร้ามีมันมีสองสูตรนะคะรู้สึกว่า
อืมนะ อืม
เนาะ
ใช่มีสองสูตรนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหมล่ะฝาแดงกับฝาส้มได้บาทนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าฝาแดงกับฝาส้มจะเอานัวหรือต้วงก็ได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
มีใส่ตำใส่ยำกับใส่แกงเนาะเออ
เออ จะแบบไรจะแบบต้วงบ่แบบนัว
ปลาแดงใส่ตำ
อ่าซื้อกระไข่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ปลาแดกปลาล่านะครับเนาะ <laughs> คงยกมือดักควักมือเรียกนะครับเนาะ ปลาแดกแซ่บปลาล่านัว <laughs> โอ้คนจะรวยเนาะมันทำโอ้ยนะครับมันห้ามไม่ได้ฉุดไม่อยู่เลยนะครับตอนนี้ <laughs> เอ๊ะเจ้าไหนเนาะคนมันสิรวยมันโอ้ยเจ้าไหนมันก็รวยนะมันบอกไปถึงทางไปถึงปองมันเนาะเอาสิไปสิบตัวร้อยสิบตัวพันมันนี่ก็โอ้ยบ่ได้เว้าอย่างเลยค่ะมันนี่ <laughs> ขับรถอย่างเดียวก็มึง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 เดี๋ยวกูของมาขายแข่งมึงนะเดี๋ยวกูไปเอาของก่อนวันนี้นะเดี๋ยวกูไปรับผ้ามาขายก่อนนะ <laughs> ไปแต่เช้าวันนี้อารมณ์ศูนย์อารมณ์โมโหครับพี่น้อง เอฟ ซี เหยียบรถจนวานะครับเช้านี้ อ่านะ เมื่อเช้านี้ป้าก็ได้ออกมาพูดโอ้ยนะครับทราบถึงน้ำใจของ เอฟ ซี แต่ละคนแต่ละท่านที่เข้ามาช่วยสนับสนุนนะครับป้าก็ไม่นึกไม่ฝันว่าจะออเดอร์มันจะปังขนาดนั้น เอฟ ซี จะมาสนใจมาสั่งซื้อขนาดนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเมื่อเปิดราคาขึ้นมานะครับเนาะเอาสินค้ามาโชว์แป๊บเดียวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าตอนนี้นะครับโรงงานผลิตไม่ทันเลยนะครับนะผลิตไม่ทันเลยทั้งโรงงานไม่พอเลยไม่พอเลยนะครับนะเออโรงงานก็เร่งผลิตแล้วครับตอนนี้
พูดเข้า
เออโรงงานเร่งผลิตผลิตแทบของไม่ทันเลยครับพี่น้องนะอืมนะ pre-order อีกทีนี้อีกสามอาทิตย์นู่นนะได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอฟ ซี ไม่เป็นไรยิ่งอยู่นานยิ่งต้วงยิ่งแซ่บยิ่งอร่อยไง
เอฟ ซี รอได้
เอฟ ซี รอได้ เอฟ ซี บอกว่านะเออนะสุดยอดมากๆนะครับ เอฟ ซี เอ่อพอโตนี่นะ
ซี
เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนเนี่ยโอ้เหนียวแน่นจริงๆนะครับเนาะเออเห็นไหมครับแล้วสิ่งที่สำสำคัญนะครับเขาไปอยู่ข้างในแล้วทีนี้แต่ยังมีคนรักคนเมตตาเขายิ่งมากกว่าเก่ากว่าเดิมอีกทีนี้แล้วมันหมายความว่าอะไรนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วผู้บางคนเป็นผู้เสียเส้นผู้เสียเอ็นแต่ไม่มีคนสงสารไม่มีคนเมตตาปราณีทีนี้อ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะใช่ไหมล่ะเออไม่ไม่ว่าจะเป็นลูกนอกไส้แม่นอกไส้ออกมาพูดก่อนเพื่อนเลยนะครับตอนนี้ <laughs> ผมพูดตั้งแต่เมื่อวานนี้ขอว่าทาเบิ้งเด้อออเดอร์เด้อขอว่าทาเบิ้งออเดอร์แมนความข่อยมับเลยเห็นบ่เออแมนความข่อยมับเลยเมื่อวานนี่บ่ถือตัวเลขนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันอยากแม่นอยู่ได้ข่อยเว้านี่อ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ มันเป็นแบบนั้นไงพี่น้อง เอฟ ซี นะอืมเห็นไหมล่ะ เอฟ ซี เชื่อมั่นเชื่อใจไงเอาเมื่อใดก็ได้ เอฟ ซี ไม่ได้ว่าไม่แน่นั่นไม่ได้นี่ใช่ไหมล่ะเออแต่ว่าได้แน่นอนครับได้กันทุกคนแน่นอนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออได้กันแน่นอนได้ทุกคนแน่นอนล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอืมนะรับรองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันขายดีกว่าอย่างอื่นนะครับของที่เรากินได้ในบัดนี้เอาไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำบัดนี้โอ้ยครับบัดนี้เฮ็ดนี่ข้าวกับข้าวผัวกินคือแซ่บเฮ้ยเฒ่าเอ้ยเจ้าเฮ็ดจังได๋คือแซ่บเทบัดนี้ผัวย่องเข้าไปอีกบัดนี้ <laughs> โอ้ยตายแล้วบัดนี้โอ้ยซื้ออีกเฒ่าเอ้ยสร้างมาอีกบัดนี้โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะการที่จะประกอบอาหงอาหารพี่น้อง เอฟ ซี นะมันต้องมีทีเด็ดมันต้องมีของดีนะมันถึงอร่อยได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่านะครับนะอืมเฮ็ดกับข้าวผัวกินเบิ่งเอาแล้วบัดนี้ครับแซ่บบัดนี้ <laughs> ผัวแฮงมักแฮงแพงกว่าเก่าอีกบัดนี้ <laughs>